เสียงฝนตกกระทบกระจกหน้าต่างดังแผ่วเบาในคอนโดหรูใจกลางเมืองแสงไฟนีออนจากตึกฝั่งตรงข้ามสะท้อนเป็นเงาเลือนรางบนพื้นห้องนั่งเล่นที่เงียบงันก่อนที่เสียงประตู จะเปิดออกช้าๆพร้อมกับชายคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาด้วยท่าทีเหนื่อยล้า แต่ดวงตาของเขากลับนิ่งสงบเกินกว่าหัวใจที่กำลังแตกร้าวกวินผู้ชายที่ทั้งเมืองรู้จักในฐานะนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในวัยสามสิบห้า ถอดสูทแขวนไว้ที่เดิมทุกวันเขามองไปยังโซฟาหนังสีครีมที่ภรรยาของเขานั่งไขว่ห้างอย่างไม่แยแสโทรศัพท์ในมือเธอส่องแสงวาบขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มบางๆที่ไม่ได้มอบให้เขามานานแล้วกลับช้าจังนะค่ายเสียงของลลิตาอ่อนหวานแต่แฝงด้วยบางสิ่งที่กวินไม่อยากตีความประชุมยาวเขาตอบสั้นๆสายตามองเลยไปยังห้องนอนเด็กที่มีของเล่นวางเกลื่อนอยู่เด็กชายตัวน้อยวัยห้าขวบคือเหตุผลเดียวที่เขายังยืนอยู่ตรงนี้เหตุผลเดียวที่เขาอดทนต่อสายตาเย็นชาคำพูดเสียดแทง และข่าวลือที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับภรรยาผู้รักความหรูหราเกินพอดีกวินรู้เขารู้มานานแล้วว่าลลิตาไม่ได้รักเขาอย่างที่เคยเธอรักเงินรักสถานะและรักความตื่นเต้นที่เขาไม่มีเวลาให้แต่เขาเลือกเงียบเลือกหลับตาเพราะลูกเพราะคำว่า ครอบครัว ที่เขาอยากรักษาไว้แม้จะรู้ว่ามันกำลังผุพังจากข้างใน คืนนั้นโทรศัพท์ของลลิตาดังขึ้นเธอลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียงปิดประตูกระจกอย่างไม่สนใจว่า เขาจะเห็นหรือไม่กวินมองตามแผ่นหลังบางๆนั้นหัวใจเต้นช้าลงราวกับกำลังเตือนว่าบางอย่างกำลังจะพังลงจริงๆไม่กี่นาทีต่อมาเธอกลับเข้ามาพร้อมสีหน้าไม่พอใจ พรุ่งนี้ฉันจะไม่อยู่ทั้งวันนะมีนัดช้อปปิ้งกับเพื่อนเขาพยักหน้าโดยไม่ถามอะไรทั้งที่ในใจรู้ดีว่า เพื่อนของเธออาจไม่ใช่ผู้หญิงด้วยซ้ำเขาหันหลังเดินเข้าห้องครัวเทน้ำใส่แก้วมือสั่นเล็กน้อยก่อนที่เสียงข้อความจากโทรศัพท์ของเขาจะดังขึ้นเป็นภาพภาพที่เขาไม่ควรเห็นลลิตาอยู่ในอ้อมแขนของชายอื่นในโรงแรมหรูรอยยิ้มของเธอสดใสกว่าที่เคยมอบให้เขาในรอบหลายปีข้อความสั้นๆแนบมาด้วยว่าคุณควรรู้ความจริงก่อนที่มันจะสายเกินไปกวินหลับตาแน่นความเจ็บปวดแล่นขึ้นมาจนแทบหายใจไม่ออกแต่ภาพหน้าลูกชายผุดขึ้นมาในหัวเขากัดฟันเลือกจะทนอีกครั้งอย่างน้อยจนกว่าลูกจะโตพอเช้าวันต่อมาเขาไปส่งลูกที่โรงเรียนเหมือนทุกวันเด็กน้อยยิ้มให้เขาอย่างไร้เดียงสา พ่อครับเย็นนี้แม่จะมารับไหมคำถามนั้นทำให้หัวใจเขาสั่นไหว แม่อาจจะยุ่งแต่พ่อจะมานะเขายิ้มกลับทั้งที่ในใจปวดร้าวช่วงบ่ายกวินแวะไปที่คาเฟ่เล็กๆใกล้บริษัทที่นั่นเองเขาได้พบกับริน ผู้หญิงที่เขาเคยช่วยเหลือเมื่อหลายปีก่อนเธอ เป็นสถาปนิกอิสระใบหน้าเรียบง่ายแต่ดวงตาอบอุ่นอย่างประหลาดคุณกวินเธอเอ่ยอย่างไม่แน่ใจบทสนทนาธรรมดาเริ่มต้นขึ้นกาแฟหอมกรุ่นช่วยคลายความตึงเครียดในใจเขารินฟังเขาเล่าด้วยความเงียบไม่ซักไม่ตัดสินเพียงแค่อยู่ตรงนั้นอย่างเข้าใจ ฝนเริ่มตกอีกครั้งกวินยืนอยู่หน้าคาเฟ่ รินยื่นร่มให้บ้านคุณไปทางเดียวกับฉันเดียวไปส่งนะคะในรถเงียบงันแต่เป็นความเงียบที่ไม่อึดอัดเสียงฝนบนหลังคารถกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของรินทำให้กวินรู้สึกเหมือนได้พักหายใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เมื่อรถจอดเขาหันไปมองเธอดวงตาทั้งคู่สบกันใกล้ ใกล้จนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองรินขยับเข้ามาเล็กน้อยมือของเธอ แต่หลังมือเขาอย่างแผ่วเบาความอบอุ่นนั้นทำให้เขาลืมโลกทั้งใบไปชั่วขณะลมหายใจของทั้งคู่ประสานกันในความเงียบก่อนที่ริมฝีปากจะเกือบสัมผัสโทรศัพท์ของกวินดังขึ้นอย่างรุนแรงหน้าจอขึ้นชื่อลลิตาเขาชะงักความจริงดึงเขากลับมาในพริบตาเขาถอนมือออกช้าๆความรู้สึกผิด และสับสนถาโถมเข้ามาพร้อมกันขอโทษนายเขาพูดเสียงเบารินยิ้มจางๆแต่แววตาเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกบางครั้ง เราก็แค่ต้องเลือกสิ่งที่หัวใจเจ็บน้อยที่สุดกวินรับโทรศัพท์เสียงลลิตาเย็นชา ฉันอยู่โรงแรมคุณมารับหน่อยรถฉันเสียเขาหลับตาแน่นในเสี้ยววินาทีนั้นเขาเลือกเลือกจะอดทนอีกครั้งเพื่อครอบครัวเพื่อลูกแต่ทันทีที่เขาขับรถไปถึงโรงแรมประตูลิฟต์เปิดออกภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้โลกทั้งใบของเขาหยุดหมุนลลิตายืนอยู่กับชายคนนั้นแขนของเขาโอบเอวเธออย่างไม่ปิดบัง และที่เลวร้ายยิ่งกว่าเด็กชายตัวเล็กที่ควรจะอยู่โรงเรียนกลับยืนอยู่ตรงนั้นจับชายเสื้อแม่แน่นดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนพ่อเสียงเล็กๆนั้นเรียกเขา ในวินาทีนั้นเองกวินรู้ทันทีว่าการอดทนของเขา กำลังทำร้ายใครมากที่สุด และความเสียใจที่ตามมากำลังจะสายเกินกว่าที่เขาจะย้อนกลับได้กวินยืนแข็งราวกับถูกตรึงด้วยน้ำแข็งเสียงหัวใจเต้นดังในหูจนแทบกลบเสียงผู้คนรอบข้างเด็กชายตัวน้อยวิ่งเข้ามากอดขาเขาแน่นเสื้อเชิ้ตของกวินเปียกชื้นด้วยหยดน้ำตาพ่อหนูกลัว คำพูดสั้นๆนั้นเฉือนหัวใจเขาจนแทบขาดลลิตาชะงักสีหน้าที่เคยมั่นใจพลันซีดเผือดเธอพยายามดึงลูกกลับไปแต่กวินก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวอุ้มเด็กขึ้นแนบอกแขนเขาสั่นเล็กน้อยแต่แน่นพอจะปกป้อง ไม่เป็นไรนะลูกพ่ออยู่นี่แล้ว เสียงของเขานุ่มลงอย่างที่ไม่เคยเป็นต่อใครมานานชายคนนั้นคนที่ยืนข้างลลิตายิ้มเยาะบางๆก่อนจะพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แค่เรื่องผู้ใหญ่เด็กไม่ควรมาเห็น คำพูดนั้นทำให้กวินเงยหน้าขึ้นดวงตาที่เคยอ่อนล้ากลับแข็งกร้าวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คุณไม่มีสิทธิ์พูดถึงลูกผม เขาพูดชัดถ้อยชัดคำก่อนจะหันหลังเดินออกไปไม่รอคำอธิบายไม่รอคำแก้ตัวเสียงส้นรองเท้าของลลิตาวิ่งตามหลังมากวินฟังฉันก่อนเขาไม่หยุดเด็กในอ้อมแขนซุกหน้ากับอกเขาแน่นขึ้นกลิ่นแชมพูเด็กผสมกับน้ำตาทำให้หัวใจเขาปวดร้าวยิ่งกว่าเดิมขึ้นรถแล้วปิดประตูดังปึงเขาขับออกไปโดยไม่รู้จุดหมายปล่อยให้ไฟถนนไหลผ่านเหมือนภาพฝันที่แตกสลาย ค่ำคืนนั้นบ้านที่ควรเรียกว่าบ้านกลับเย็นชืดกวินจัดที่นอนให้ลูกบนเตียงใหญ่เด็กน้อยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้ามือเล็กๆยังกำชายเสื้อเขาไว้ไม่ปล่อยกวินนั่งข้างเตียงมองใบหน้าบริสุทธิ์นั้นแล้วสัญญาเงียบๆว่า จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายหัวใจดวงเล็กนี้อีกโทรศัพท์สั่นไม่หยุดชื่อของลลิตาปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาปิดเสียงวางมันคว่ำลงความเงียบปกคลุมห้องเหลือเพียงเสียงลมหายใจของลูกเขาลูบผมเด็กเบาๆก่อนจะลุกออกไปที่ระเบียงสูดอากาศลึกๆเหมือนคนกำลังจมน้ำและเพิ่งโผล่ขึ้นมาข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมาแทนสายเรียกที่เขาปิดไว้คุณโอเคไหมถ้าต้องการใครสักคนฉันอยู่ใกล้ๆชื่อรินกวินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพิมพ์ตอบสั้นๆช่วยมาหาผมหน่อยได้ไหมไม่นานนักเสียงออดดังขึ้นรินยืนอยู่หน้าประตูในเสื้อโค้ทสีอ่อนผมยาวเปียกฝนเล็กน้อยเธอมองเขาด้วยแววตาเป็นห่วง โดยไม่ต้องถามอะไรเขาเปิดทางให้เธอเข้ามาบ้านเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินลูกหลับแล้วเขาพูดเบาๆรินพยักหน้าเดินไปที่ครัวชงชาอุ่นๆส่งให้เขามือทั้งสองแตะกันเพียงเสี้ยววินาที แต่ความอุ่นนั้นกลับแผ่ซ่านไปทั้งร่างกวินนั่งลงบนโซฟารินนั่งข้างๆระยะห่างใกล้จนเขาได้กลิ่นสบู่อ่อนๆคุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเธอพูดเสียงนุ่มร้องไห้ได้นะคำพูดนั้นเหมือนปลดกลอนในใจกวินก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนถ้วยชาอย่างเงียบงันรินขยับเข้ามาใกล้วางมือบนไหล่เขาอย่างอ่อนโยนเขาเอนศีรษะไปพิงไหล่เธอความอ่อนแอที่ไม่เคยยอมให้ใครเห็นถูกเปิดออกในอ้อมแขนของผู้หญิงที่ไม่เรียกร้องอะไรเลยเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเสียงฝนกลับมาอีกครั้งรินยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาที่แก้มเขาอย่างแผ่วเบาดวงตาทั้งคู่สบกันใกล้พอ จะเห็นแสงสะท้อนเล็กๆในม่านตาลมหายใจเริ่มประสานกันโดยไม่รู้ตัวกวินยกมือขึ้นแตะกรอบหน้าเธอนิ้วมือสั่นเล็กน้อยรินไม่ถอยเธอหลับตาลงอย่างยอมรับริมฝีปากของเขาแตะลงอย่างแผ่วเบาไม่เร่าร้อนไม่เร่งรีบเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความโหยหา และความเข้าใจเสียงฝนด้านนอกดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นแรงขึ้นเขาถอนออกช้าๆเหมือนกลัวทำลายช่วงเวลานั้น ผมไม่รู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่รินยิ้มบางๆมือยังวางบนแก้มเขา คุณแค่กำลังมีชีวิตอยู่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นข้อความจากลลิตาเราต้องคุยกันเรื่องลูกและเรื่องของเรากวินมองหน้าจอแล้วมองรินความสับสนแล่นผ่านแววตาเขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองไฟเมืองที่ไม่เคยหลับรินยืนอยู่ข้างหลังระยะห่างเพียงก้าวเดียวแต่เหมือนอยู่คนละโลกผมจะไม่ให้ลูกเจ็บอีกเขาพูดเหมือนให้คำมั่นกับตัวเองมากกว่าใคร รินเดินเข้ามาใกล้แต่มือเขาแน่นขึ้น ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรฉันจะเคารพมันกวินหันกลับมาสายตาจริงจัง และเปราะบางในเวลาเดียวกันเขายกมือขึ้นโอบเธออีกครั้งราวกับต้องการยึดสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังยืนอยู่ได้ในค่ำคืนที่ทุกอย่างพังทลายขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ยังคงสั่นไม่หยุดเหมือนนาฬิกานับถอยหลังสู่การตัดสินใจที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆกวินปล่อยรินออกช้าๆเหมือนกลัวว่าการกอดนั้นจะทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดเสียงสั่นจากโทรศัพท์ยังดังเป็นระยะเขาหยิบมันขึ้นมาวางลงอีกครั้งราวกับกำลังต่อรองกับเวลารินถอยออกไปหนึ่งก้าวให้พื้นที่กับเขาอย่างเข้าใจแสงไฟในห้องนั่งเล่นสลัวลงเหลือเพียงเงาสะท้อนบนกระจกที่เห็นคนสองคนยืนหันหน้าเข้าหาคนละทิศฉันจะไปนั่งรอที่ครัวนะรินพูดเบาๆถ้าคุณต้องการคุยกับเขากวินพยักหน้าเขาเดินไปที่ระเบียงเปิดประตูรับลมเย็นยามดึกเมืองยังคงเคลื่อนไหวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขากดโทรออกเสียงสัญญาณดังไม่กี่ครั้งก่อนที่ลลิตา จะรับสายเสียงเธอสั่น และรีบร้อนกวินเราต้องคุยกันจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจให้ลูกเห็นแบบนั้นแต่เขาเห็นแล้วกวินตอบเรียบๆและผมก็เห็นทุกอย่างแล้วเหมือนกันความเงียบปกคลุมสายลลิตาหายใจแรง ฉันแค่ฉันเหนื่อยฉันรู้สึกว่าคุณไม่เคยอยู่คำแก้ตัวนั้นเคยทำให้เขาอ่อนลงแต่คืนนี้ไม่พรุ่งนี้เราจะคุยกันต่อหน้าทนายเขาพูดชัดเจน เรื่องลูกจะต้องมาก่อนเขาวางสายมือสั่นเล็กน้อยหัวใจกลับเต้นช้าลงอย่างประหลาดเหมือนการตัดสินใจได้ปลดภาระบางอย่างออกไปกวินกลับเข้ามาในห้องรินยืนพิงเคาน์เตอร์ครัวมองเขาด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกเป็นยังไงบ้างเธอถามผมเลือกแล้วเขาตอบแต่ไม่ได้อธิบายเขาเดินไปที่ห้องลูกเปิดประตูแง้มเด็กน้อยนอนนิ่งหายใจสม่ำเสมอเขาปิดประตูเบาๆแล้วกลับมาที่โซฟาความเงียบระหว่างเขากับรินไม่ได้อึดอัดอีกต่อไปมันเหมือนช่องว่างที่รอให้เติมเต็มด้วยความจริงใจรินยื่นแก้วน้ำให้เขารับมานิ้วสัมผัสกันอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ถอยเธอมองเขาอย่างตั้งคำถามกวินยกมือขึ้นแตะหลังมือเธอเบาๆคืนนี้อยู่เป็นเพื่อนผมได้ไหมรินยิ้มบางๆฉันอยู่ตรงนี้แล้วพวกเขานั่งใกล้กันมากขึ้นเสียงฝนด้านนอกเบาลงกลิ่นชาจางๆผสมกับกลิ่นฝนทำให้บรรยากาศนุ่มนวลกวินเอนตัวพิงพนักโซฟารินขยับเข้ามาวางศีรษะบนไหล่เขาอย่างเป็นธรรมชาติความอบอุ่นนั้นค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในส่วนลึกของหัวใจที่เคยแข็งกร้าวคุณรู้ไหมรินพูดเบาๆบางครั้งการรักใครสักคนไม่ได้เริ่มจากการครอบครองแต่มาจากการไม่หนีกวินหลับตาเขายกมือโอบไหล่เธอความใกล้ชิดไม่ได้เร่งเร้าไม่ต้องการคำสัญญาเพียงแค่การอยู่ร่วมกันในห้วงเวลาที่เปราะบางเสียงลมหายใจของทั้งคู่ประสานกันอย่างช้าๆเขาเปิดตามองใบหน้าของรินในระยะใกล้ดวงตาเธอสะท้อนแสงไฟนุ่มนวลเขาเอื้อมมือแตะปลายผมเธอเส้นผมนุ่มลื่นผ่านปลายนิ้ว ผมกลัวเขาสารภาพกลัวว่าจะทำให้ทุกอย่างพังมากกว่าเดิมรินเงยหน้าขึ้นมองเขาตรงๆความกลัวไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอการโกหกตัวเองต่างหากกวินโน้มตัวลงจูบหน้าผากเธออย่างแผ่วเบาเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ และความหวังมากกว่าความปรารถนารินยิ้มดึงเขาเข้ามากอดแน่นขึ้นอีกนิดราวกับย้ำว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเวลาผ่านไปจนดึกเสียงนาฬิกาบอกเวลาตีสองกวินลุกขึ้นไปปิดไฟบางดวงเหลือ เพียงโคมไฟเล็กๆข้างโซฟาเขากลับมานั่งข้างรินอีกครั้งทั้งคู่เปลี่ยนท่าทางนั่งหันหน้าเข้าหากันเขาจับมือเธอแน่นขึ้นความอุ่นนั้นทำให้หัวใจเขาสงบอย่างไม่เคยเป็นมานานทันใดนั้นโทรศัพท์ของกวินสั่นขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นข้อความจากหมายเลขที่ไม่คุ้นผมคิดว่าคุณควรรู้ลลิตาไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว และมันเกี่ยวข้องกับเงินของบริษัทกวินอ่านซ้ำหัวใจเต้นแรงรินสังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นเขาส่งโทรศัพท์ให้เธออ่านรินเงยหน้าขึ้นสีหน้าจริงจัง เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิดคุณต้องระวัง กวินพยักหน้าเขาลุกขึ้นเดินไปเปิดคอมพิวเตอร์ความคิดเริ่มเรียงร้อยเป็นภาพเดียวกันเสียงฝนหยุดลงอย่างสิ้นเชิงเหมือนพายุสงบก่อนคลื่นลูกใหม่ จะซัดเข้ามารินยืนอยู่ข้างเขาใกล้พอ จะเป็นพยานในทุกการตัดสินใจไม่ว่ามันจะพาไปถึงไหนกวินพูดโดยไม่ละสายตาจากหน้าจอผมจะไม่ถอยอีกแล้วรินวางมือบนหลังเขาอย่างมั่นคง ฉันจะไม่หายไปหน้าจอสว่างขึ้นพร้อมเอกสารและอีเมลที่เขาไม่เคยเปิดดูมาก่อนชื่อบัญชีชื่อโรงแรมชื่อคนเดิมๆปรากฏซ้ำๆกวินสูดหายใจลึกความจริงเริ่มเผยตัวทีละชั้น และในความเงียบของค่ำคืนเขารู้ดีว่าเส้นทางที่กำลังเดินเข้าไปจะเปลี่ยนชีวิตของเขาลูกและผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆไปตลอดกาลแต่เรื่องทั้งหมดยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นกวินเลื่อนเมาส์ช้าๆสายตาจับจ้องตัวเลขที่เรียงรายบนหน้าจออย่างไม่กระพริบยอดเงินจำนวนมากถูกโอนออกจากบัญชี บริษัทไปยังบัญชีส่วนตัวที่เขาไม่คุ้นชื่อ แต่ชื่อผู้รับผลประโยชน์กลับเป็นชื่อคนคุ้นเคยเกินไปลลิตาชื่อของภรรยาที่เขาเคยเชื่อใจที่สุดปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับตอกย้ำความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าการนอกใจ รินยืนอยู่ด้านหลังอ่านเงียบๆเธอไม่ได้แสดงความตกใจแต่แววตานั้นหนักแน่นขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวแล้วนะกวินถ้าข้อมูลพวกนี้รั่วออกไปบริษัทคุณอาจพังได้กวินหัวเราะเบาๆอย่างขมขื่น ผมอาจพังมาก่อนบริษัทแล้วก็ได้เขาหยุดมือมองภาพสะท้อนของตัวเองบนหน้าจอความอ่อนล้าที่สะสมมานานปรากฏชัดแต่ลึกลงไปกลับมีบางอย่างแข็งแรงขึ้นอย่างเงียบๆเสียงฝีเท้าเล็กๆดังมาจากทางเดินกวินรีบปิดจอเด็กชายยืนงัวเงียอยู่หน้าห้องพ่อหนูฝันร้ายเขารีบอุ้มลูกขึ้นแนบอกลูบหลังเบาๆ ไม่เป็นไรนะพ่ออยู่นี่ เด็กซบหน้าเข้ากับไหล่เขาอย่างวางใจรินมองภาพนั้นด้วยสายตาอ่อนโยนเธอเดินไปหยิบผ้าห่มมาคลุมให้เด็กก่อนจะช่วยกวินพาเขากลับไปนอนที่เตียง เมื่อเด็กหลับสนิทอีกครั้งทั้งคู่เดินออกมาอย่างเงียบงันประตูห้องปิดลงเบาๆความเงียบกลับมาปกคลุม แต่ครั้งนี้มันหนักแน่นกว่าเดิมกวินพิงผนังสูดลมหายใจลึกเหมือนเพิ่งรอดจากบางสิ่งขอบคุณนะเขาพูดกับรินสำหรับทุกอย่างรินส่ายหน้าเล็กน้อยคุณไม่ต้องขอบคุณฉันฉันเลือกจะอยู่เองคำพูดนั้นทำให้เขามองเธออย่างลึกซึ้งขึ้นกวินยื่นมือไปแตะปลายนิ้วเธอคราวนี้ไม่มีความลังเลรินยกมือขึ้นประสานอย่างแผ่วเบาความเงียบระหว่างพวกเขากลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างประหลาดแสงเช้าค่อยๆเล็ดลอดผ่านม่านสีเทาเวลาล่วงเลย โดยไม่รู้ตัวกวินไม่ได้นอนแต่ความเหนื่อยล้ากลับถูกแทนที่ด้วยความชัดเจนบางอย่างโทรศัพท์ของเขาสั่นอีกครั้งคราวนี้ เป็นข้อความจากฝ่ายการเงินของบริษัทขอเข้าพบด่วน มันเริ่มแล้วกวินพึมพำรินพยักหน้าฉันจะอยู่ข้างนอกถ้าคุณต้องการเขาสวมเสื้อคลุมเตรียมออกไปทำงานแต่ก่อนจะก้าวผ่านประตูเขาหยุดหันกลับมามองรินดวงตาเขาเต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้พูด เมื่อคืนมันมีความหมายกับผมมากรินยิ้มบางๆกับฉันก็เหมือนกัน แต่เธอไม่ได้ถามอะไรต่อปล่อยให้ความหมายลอยอยู่ในอากาศวันนั้นกวินนั่งอยู่ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยสีหน้าเคร่งเครียดตัวเลขข้อมูล และคำถามถาโถมใส่เขาเหมือนพายุ แต่เขากลับนิ่งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทุกชิ้นส่วนเริ่มต่อกันเป็นภาพเดียวลลิตา ไม่ได้แค่ทรยศหัวใจเขาแต่กำลังทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมาโทรศัพท์สั่นในกระเป๋าเสื้อข้อความสั้นจากลลิตาเราต้องเจอกันเดี๋ยวนี้กวินอ่านแล้ววางโทรศัพท์ลงเขาเงยหน้าขึ้นมองคณะกรรมการด้วยสายตาที่แน่วแน่ ผมมีข้อมูลใหม่ที่จะต้องชี้แจงเสียงของเขามั่นคงจนแม้แต่ตัวเขาเองยังประหลาดใจ หลายชั่วโมงต่อมาเมื่อทุกอย่างจบลงกวินออกมาจากอาคารบริษัทท้องฟ้าเย็นย่ำสี ส้มอมม่วงแต่งแต้มขอบฟ้ารินยืนรออยู่ใกล้รถเธอมองเขาเหมือนรู้คำตอบโดยไม่ต้องถามคุณโอเคไหมเธอถามยังไม่เขาตอบตามตรงแต่ผมจะไม่หนีแล้วเขาขับรถไปยังร้านอาหารเล็กๆริมแม่น้ำสถานที่ที่เงียบ และเป็นส่วนตัวเกินกว่าจะเรียกว่าเรื่องบังเอิญลลิตานั่งรออยู่แล้วชุดหรูใบหน้าแต่งแต้มอย่างมั่นใจแต่แววตากลับสั่นไหวเมื่อเห็นเขา คุณมาคนเดียวหรือเปล่าเธอถามมองไปรอบๆเรื่องของผมกวินตอบเขานั่งลงตรงข้ามเงาสะท้อนในกระจกน้ำทำให้ภาพทั้งคู่ดูเหมือนคนแปลกหน้าลลิตาเริ่มพูดถึงความผิดพลาดความเหงาความกดดันเธอร้องให้น้ำตาไหลอาบแก้มเหมือนคืนวันที่เขาเคยใจอ่อนแต่คราวนี้กวินเพียงฟังเงียบและสงบผมรู้ทุกอย่างแล้ว เขาพูดในที่สุดวางเอกสารบนโต๊ะทั้งเรื่องเงินและเรื่องเขาลลิตานิ่งไปสีหน้าซีดเผือดคุณคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับฉันกวินยิ้มจางๆสิทธิ์เดียวที่ผมห่วงคือสิทธิ์ของลูกความเงียบกดทับโต๊ะอาหารเสียงน้ำไหลเบาๆจากแม่น้ำเหมือนเสียงนาฬิกาที่เดินต่อไป โดยไม่สนใจใครโทรศัพท์ของกวินสั่นอีกครั้งข้อความจากรินฉันอยู่ใกล้ๆถ้าคุณต้องการฉันกวินมองหน้าจอก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาลิตาการสนทนาที่ยังไม่จบกำลังจะพาเขาไปสู่การตัดสินใจที่หนักหนาที่สุดในชีวิต และเขารู้ดีว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนเงาของอดีตความรู้สึกที่เพิ่งเริ่มต้นและอนาคตของลูกกำลังรอคำตอบจากเขาอยู่ตรงหน้ากวินเอนหลังพิงเก้าอี้มองลลิตานิ่งๆสายตานั้นไม่ได้โกรธไม่เศร้าแต่เย็นชาอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนความนิ่งนั้นกลับทำให้เธอหวาดกลัวยิ่งกว่าการตะโกนใส่กันเสียอีกคุณเปลี่ยนไปลลิตาพูดเสียงสั่นพยายามยื่นมือมาจับมือเขาแต่กวินดึงกลับทันทีไม่เขาตอบช้าๆผมแค่ตื่นคำพูดนั้นเหมือนมีดบางๆที่กรีดผ่านรอยร้าวเดิมลลิตากัดริมฝีปากแน่นดวงตาแดงก่ำ คุณคิดว่าผู้หญิงอย่างฉันจะอยู่กับคุณได้ยังไงถ้าคุณเอาแต่ทำงานไม่เคยมองไม่เคยฟังกวินหัวเราะเบาๆแล้วเงินละผมไม่เคยให้คุณขาดใช่ไหมความเงียบตกลงอีกครั้งลลิตาเบือนหน้าหนีราวกับยอมรับคำตอบ โดยไม่อยากพูดออกมาเสียงน้ำในแม่น้ำไหลเอื่อยเหมือนกำลังเยาะเย้ยความสัมพันธ์ที่กำลังจมลงช้าๆเรื่องลูกกวินพูดต่อผมจะขอสิทธิ์ดูแลหลักคุณ จะได้เจอเขาแต่ไม่ใช่แบบที่แล้วมาลลิตาลุกขึ้นยืนทันทีเก้าอี้ครูดกับพื้นดังแสบหู คุณไม่มีวันแยกลูกไปจากฉันได้กวินเงยหน้าขึ้นดวงตานิ่งสงบอย่างอันตราย คุณพาเขาไปเห็นอะไรบ้างล่ะลลิตาคิดว่าศาลจะมองว่ายังไงคำพูดนั้นทำให้เธอทรุดลงนั่งอีกครั้งร่างบางสั่นไหวน้ำตาหยดลงบนโต๊ะอาหารราคาแพงแต่ครั้งนี้ไม่มีใครยื่นมือไปเช็ดให้กวินลุกขึ้นทนายจะติดต่อคุณ เขาพูดเพียงเท่านั้นก่อนจะเดินออกมาโดยไม่หันหลังกลับลมเย็นยามค่ำพัดกระทบใบหน้าเขาสูดลมหายใจลึกเหมือนปลดพันธนาการบางอย่างออกจากอกโทรศัพท์สั่นในมืออีกครั้งคราวนี้เขาไม่ลังเลกดโทรหาเบอร์ที่คุ้นเคยฉันอยู่นี่เสียงรินดังขึ้นแทบจะทันที ไม่กี่นาทีต่อมารถของรินจอดข้างถนนเธอลงมามองเขาด้วยสายตาเป็นห่วง โดยไม่ต้องเอ่ยถามกวินเดินเข้าไปหาหยุดยืนตรงหน้าเธอในระยะใกล้แสงไฟถนนสาดลงบนใบหน้าเธออย่างนุ่มนวลผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเขาพูดตรงๆรินยกมือขึ้นแตะแก้มเขาอย่างแผ่วเบา คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างแค่ไม่ต้องเดินคนเดียวคำพูดนั้นทำให้บางอย่างในใจเขาสั่นสะเทือนกวินโน้มตัวลงจูบเธอช้าๆท่ามกลางแสงไฟ และเสียงรถที่วิ่งผ่านจูบครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนมันลึกขึ้นหนักแน่นขึ้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่กดไว้เนิ่นนานรินตอบรับอย่างไม่ลังเลมือเธอจับเสื้อเขาแน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปเมื่อถอนจูบออกทั้งคู่ยังคงยืนใกล้กันหายใจรินแรงดวงตาสบกันโดยไม่ต้องมีคำพูดไปกับฉันไหมกวินถามเสียงต่ำรินพยักหน้าเพียงเล็กน้อยอพาร์ตเมนต์ของรินเงียบสงบแสงไฟสีอุ่นทำให้บรรยากาศต่างจากคอนโดหรูของเขา โดยสิ้นเชิงที่นี่ไม่มีความกดดันไม่มีภาพครอบครัวที่แตกร้าวมีเพียงความเรียบง่ายและกลิ่นหอมของดอกไม้แห้งกวินยืนอยู่กลางห้องรู้สึกแปลกใหม่ราวกับก้าวเข้าสู่โลกอีกใบรินถอดรองเท้าวางกระเป๋าก่อนจะหันกลับมาหาเขาสายตานั้นเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้ถามออกมาเขาเดินเข้าไปหาเธอช้าๆมือแตะเอวเธออย่างระมัดระวังรินเงยหน้าขึ้นรับจูบของเขาอีกครั้งคราวนี้อ่อนโยนกว่าเดิมแต่ลึกซึ้งกว่าความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายราวกับหัวใจที่เย็นชามานานเริ่มกลับมาเต้นอีกครั้งเสื้อคลุมของเขาถูกถอดออกวางพาดเก้าอี้รินซบหน้าลงบนอกเขาฟังเสียงหัวใจที่เต้นแรง คุณยังคิดถึงเขาไหมเธอถามเบาๆกวินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบตามจริง ผมคิดถึงสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ไม่เคยมีอยู่จริง รินเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างเข้าใจเธอจูบหน้าอกเขาเบาๆก่อนจะกอดเขาแน่นขึ้นความใกล้ชิดนั้นไม่ได้เร่งเร้าแต่แน่นแฟ้นราวกับกำลังเยียวยาบาดแผลที่มองไม่เห็นโทรศัพท์ของกวินที่วางอยู่บนโต๊ะสั่นขึ้นอีกครั้งหน้าจอสว่างวาบชื่อทนายปรากฏขึ้นพร้อมกับข้อความสั้นๆมีเรื่องด่วนลลิตากำลังโอนทรัพย์สินบางส่วนออกไปกวินหลับตาสูดลมหายใจลึกโลกแห่งความจริงดึงเขากลับมาอีกครั้งรินมองข้อความนั้นแล้วมองหน้าเขา ดูเหมือนมันยังไม่จบง่ายๆกวินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามือแน่นขึ้นอย่างอัตโนมัติ แต่แขนอีกข้างยังโอบรินไว้แน่นราวกับไม่ยอมปล่อยที่ยึดเดียวในค่ำคืนนี้ไม่จบเขาพูดเสียงต่ำ แต่ครั้งนี้ผมจะไม่แพ้ นอกหน้าต่างเมืองยังคงสว่างไสวเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขณะที่ภายในห้องเล็กๆแห่งนี้ เส้นทางชีวิตของเขากำลังแตกแขนงออกไปอีกครั้ง และทุกการตัดสินใจต่อจากนี้จะไม่อาจย้อนกลับได้อีกเลยคืนสุดท้ายก่อนคำพิพากษาเมืองทั้งเมืองดูเงียบผิดปกติราวกับกำลังกลั้นหายใจรอผลลัพธ์ไปพร้อมกับกวินเขานั่งอยู่ริมเตียงลูกชายมองใบหน้าที่หลับสนิทด้วยหัวใจที่หนักอึ้งแต่แน่วแน่มือใหญ่ลูบผมเด็กเบาๆความรู้สึกผิดความเจ็บปวด และความรักไหลรวมกันเป็นสัญญาเงียบๆว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะไม่ยอมให้โลกอันบิดเบี้ยวของผู้ใหญ่มาทำร้ายหัวใจดวงเล็กนี้อีกเช้าวันนั้นศาลเต็มไปด้วยความตึงเครียดลลิตานั่งฝั่งตรงข้ามแต่งกายหรูหรา แต่ดวงตาอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัดหลักฐานถูกนำเสนอทีละชิ้นเส้นทางเงินการโอนทรัพย์สินความสัมพันธ์ลับที่ไม่อาจปฏิเสธเสียงพึมพำดังขึ้นทั่วห้องพิจารณากวินนั่งนิ่งฟังทุกถ้อยคำอย่างสงบเขาไม่โกรธอีกแล้วความโกรธถูกใช้ไปหมดกับคืนที่ลูกเรียกหาเขาด้วยความกลัวเมื่อถึงเวลาที่ศาลขอให้ทั้งสองฝ่ายกล่าวคำสุดท้ายลลิตาร้องไห้พยายามอธิบายทุกอย่างด้วยคำว่าความเหงา และความผิดพลาดกวินลุกขึ้นยืนเสียงเขาไม่ดังแต่ชัดเจน ผมไม่ได้มายืนตรงนี้เพื่อแก้แค้นผมแค่อยากให้ลูกได้เติบโตในที่ที่ปลอดภัย และได้เรียนรู้ความจริงว่าความรักไม่ควรแลกกับเงินหรือคำโกหกคำพิพากษาออกมาอย่างเด็ดขาดสิทธิ์ดูแลหลักตกเป็นของกวินลลิตา ได้รับสิทธิ์เยี่ยมตามเงื่อนไขที่เข้มงวดเสียงค้อนศาลดังขึ้นหนึ่งครั้งเหมือนปิดฉากอดีตที่ยาวนานเกินไปกวินหลับตาสูดลมหายใจลึกน้ำหนักที่กดทับอกมานานค่อยๆคลายลง ด้านนอกศาลรินยืนรออยู่เธอไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยื่นมือมากวินจับไว้แน่นความอบอุ่นนั้นย้ำเตือนว่า เส้นทางใหม่ไม่จำเป็นต้องเดินอย่างโดดเดี่ยวพวกเขาไม่ต้องการคำสัญญาใหญ่โตในวันนั้นแค่การอยู่ข้างกันอย่างซื่อสัตย์ก็เพียงพอแล้ววันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงบ้านหลังเดิมถูกปรับเปลี่ยนเสียงหัวเราะของเด็กกลับมาแทนที่ความเงียบกวินเรียนรู้ ที่จะลดความเร็วของชีวิตทำอาหารเช้าพาลูกไปโรงเรียนรับฟังเรื่องเล็กๆที่เคยหลุดมือไปรินเข้ามาในชีวิตอย่างพอดีไม่เร่งไม่รุกเพียงคอยเติมเต็มด้วยความเข้าใจเธอสอนให้เขารู้ว่าความรักไม่ใช่การอดทนจนสูญเสียตัวเองแต่คือการกล้าปกป้องสิ่งที่ควรค่าคืนหนึ่งฝนตกเบาๆกวินกับรินนั่งอยู่ที่ระเบียงมองแสงไฟเมืองสะท้อนบนหยดน้ำเขาหันไปมองเธอ ผมเคยคิดว่าการทนคือความเข้มแข็งเขาพูดเสียงต่ำ แต่จริงๆแล้วการเลือกคือความกล้าหาญรินยิ้มวางศีรษะบนไหล่เขา และการเริ่มต้นใหม่คือของขวัญสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้กวินกุมมือเธอแน่นภาพในอดีตยังคงอยู่แต่ไม่ใช่เพื่อทำร้ายอีกต่อไปมันกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเห็นค่าของวันนี้มากขึ้นลูกชายเดินออกมาจากห้องนำภาพวาดมาส่งให้ภาพบ้านหลังหนึ่งมีคนสามคนยืนจับมือกันใต้ท้องฟ้าสีสดกวินย่อตัวลงกอดลูกแน่นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้นบริสุทธิ์ และจริงยิ่งกว่ารางวัลใดๆชีวิตไม่เคยสัญญาว่าจะง่ายแต่กวินไม่กลัวอีกแล้วเขาได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีไม่ต้องซ่อนอยู่หลังคำโกหก และไม่ควรทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเติบโตท่ามกลางความกลัวเขาเลือกยืนหยัดเลือกความจริง และเลือกหัวใจของลูกเป็นเข็มทิศในค่ำคืนที่เงียบสงบเสียงฝนค่อยๆหยุดลงเมืองกลับมาสว่างไสวอีกครั้งกวินมองไปข้างหน้าเส้นทางยังยาวไกล แต่ทุกก้าวต่อจากนี้เต็มไปด้วยความหมายเพราะเขาไม่เพียงเอาชนะการทรยศของใครบางคนหากแต่เอาชนะความลังเลในใจตัวเอง และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเขาเอง